สาม สอง
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตัจวีดทางสถานีโทรทัศน์ยะตีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับ กับผมมันซุสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง หกนาฬิกา ตีห้าจนถึง หกโมงเช้านะครับนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตัจวีดนะครับนะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ นะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความดีงาม ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความดีงามความเพิ่มพูนให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เอาละครับก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงละหมาดเวลา เวลาละหมาดซุบฮีนะครับเราก็มาทบทวนอัลกุรอานกันก่อนในยามเช้าดีๆแบบนี้นะครับนะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเวลาวัดใจกันเลยทีเดียวนะครับตีห้านะครับจนถึงหกโมงเช้านะครับ นะก่อนหน้านี้เราเริ่มกันในช่วงเวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับแต่ณขณะนี้ในเมื่อเวลาซุบฮีมันได้ล่วงเลยเวลา ช้าไปนะครับเราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลา ก่อนละหมาดซุบฮีนะครับเอาละพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับเรามาทบทวนอัลกุรอานกันก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ นะมาเจาะประเด็นกันในอายะในวันนี้นะครับนะใครที่มาทีหลังนะครับก็ทบทวนย้อนหลังกันได้นะครับนะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับนะ นะพี่น้องครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเรานะครับตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์ สี่หกแปดศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เก้าสามหนึ่ง أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين آمين. ซูเราะห์อัลอะอฺลา بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
และอายะห์ต่อไปอายะห์ที่สิบหกบัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาพร้อมกันแล้วหรือยังครับ ใครมาทีหลังนะครับก็ทบทวนย้อนหลังนะครับนะนะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ เมื่อความเดิมตอนที่แล้วนะครับอายะห์ที่สิบห้าวะซะกะรัสมะร็อบบิฮิฟะศ็อลลา วันนี้ครับบัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยา เจาะประเด็นกันเลยนะครับนะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับนะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ นะ บัลตุซิรูนะบัลตุซิรูนะอ้าวคำนี้ก่อนนะครับบัลตุซิรูนะ บัลตุซิรูนะนะอักษรบาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับนะอักษรบาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับนะปอปา ฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากยังไม่มีการสะท้อนเสียงใดๆทั้งสิ้น ลามสุกูลตัวนี้จะต้องอ่านให้ชัดเลยนะครับอ่าอักษรลามฐานเกิดอยู่ที่ปลกง ปลกง มาไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะ ก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงเวลาละหมาดซุบฮี บัลตุนะตรงนี้นี่ก็จะต้องอะไรครับออกเสียงอักษรอะไรครับอักษรลามให้ชัดเจน บัล บัลตุซิรูบัลตุซิรู ไปดูตัวต่อไปครับนะไปดูตัวต่อไปครับ นะบัลตุซิรูบัลตุซิรูตัวตาฐานเกิดอยู่ที่ปลคฟ ปลายลิ้นจรดโคนฟันนะตัวตามีการพ่นลมด้วยพอพาน เจตีตูพ่นลมแบบอะไรครับแบบแน่น นะแล้วไปพบกับอักษรฮัมซะพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับอักษรฮัมซะก็เป็นหนึ่งในอักษรชิดด้าเหมือนกันนะเป็นอักษรเสียงแน่นเหมือนกันฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอเสียงแน่นเหมือนกันนะ เพราะนั้นเวลาเราพบเสียงของตัวฮัมซะก็จะเป็นอะไรครับตุ บัลตุซิรูบัลตุซิรูนะมาชาอัลลอฮ์ ไปดูตัวต่อไปครับตัวซาฐานเกิดอยู่ที่ปลอรอฟอ พอพานมีการพ่นลม อ่าบัลตุซิรูตัวซาฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดที่ไรฟัน นะมีการพ่นลมนะ อักษรรอตัวนี้นะครับรอเรือสีแดง มาครับรอเรือสีแดงรอหนาแน่นอนนะครับนะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับสระดอมมะนะครับบัลตุซิรูนะบัลตุซิรูนะโอเคนะครับ นูนฟัตฮานะ นะไปเจอกับอักษรลามสุกูลแน่นอนครับอักษรลามนี้เราก็ได้เจาะประเด็นไปแล้วปลกงไปลิ้นจรดกลางเหงือกทั้งนูนทั้งลามเลย ทั้งนูนและลามนะฐานเกิดเดียวกันนะครับแต่สำคัญก็คือว่าตัวนูนนี้นะครับเวลาออกเสียงเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างไปทางโพรงจมูกหน่อยอ่า อักษรลามตัวนี้นะครับ อิซฮัดกอมารียะชัดอักษรลามชอลามชอลามชัดลามเลยนะครับ นะชอลามชัดอักษรลามเลยนะ นะชัดอักษรลาม บัลตุซิรูนัลฮายา บัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยา นะ อักษรฮาฐานเกิดอยู่ที่กอคอกลางลำคอ กอคอกลางลำคอพอพานมีการอะไร มีการพ่นลมเกิดขึ้นอัลฮัมดุลิลลาห์ยี่สิบสามท่าน ตัวจริงกันเลยนะในช่วงแรกนะครับกะเยาวเรศตอบอยู่คนเดียวนะท่านอื่น นะครับ ไม่ทราบว่าพิมพ์กันหรือเปล่านะคุณสวยบ้างนะคุณสวยบ้างนะ นะครับสีโปรไฟล์คล้ายๆกันเลยคุณสวยบ้างด้วยเช่นเดียวกันนะ มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ บัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาอะนะยาอะลิฟยาวาวตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับวาวตัวนี้ไม่เกี่ยววาวตัวนี้ไม่ถูกสะกดนะครับนะเป็นคำ นะของคำว่าฮายาต นะครับนะอักษรวาวตัวนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะเป็นเป็นเรื่องของการเขียนนะเรื่องของภาษาแหละนะเพราะฉะนั้นยาตัวนี้ฐานเกิดอยู่ที่กอลอ กอลอก็คือกลางลิ้นนะครับนะ ไม่มีเสียงอัดแน่นใดๆทั้งสิ้น นะครับ นะบังละติฟเข้ามา เข้ามาเม้นใน ในเอ่อของยะตีมทีวีนะครับนะอ่าไปเม้นอยู่ในเพจของผมอยู่นั้น ยาวบืดอยู่คนเดียวเลยนะครับกดเข้าไปเลยครับกดเข้ามาครับกดเข้ามาทางยะตีมทีวีครับ อ่า บังละติฟนะ นะไปเม้นอยู่ในเพจของผมอยู่นะ นะมาเม้นในยะตีมทีวีนะบังละติฟครับผมนะ
بل تؤثرون الحياة الدنيا
ฮายาตัดดุนยาตัวตานะครับ นะปลายลิ้นจรดโคนฟันเมื่อสักครู่นี้เราก็เจาะประเด็นไปแล้ว นะเจาะประเด็นไปแล้ว ตัวตาปลายลิ้นจรดโคนฟันเอาโยงมานี่เลยครับนะ
بل تؤثرون الحياة الدنيا
อิดกอมชัมซียะครับตาตาไปเจอกับอัดดุนยา นะกำเข้าอักษรดานนะเกิด นะในเรื่องของชิดดะนอทอเน้นธรรมดาเกิดขึ้นอ่าเน้นธรรมดาเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ที่อยากจะให้พวกเราทุกคนระวังนะครับในคำว่าดุนยา รูปทรงนี่เหมือนอิดกอมมะอันกุนนะอิดกอมมะอันกุนนะเลยนะนูนตายพบยา แต่หุกกลมนี้เรียกว่าอิซฮาดอะไรเกิดอิซฮาดอิดกอม นะอิซฮาดอิดกอมหรือในหนังสือของท่านอิหม่ามอัลจุซารีจะเรียกว่าอิซฮาดมุตลัก นะการอ่านชัดโดยสิ้นเชิงนะครับส่วนในหนังสือนะตัจวีดนะครับเล่มสีเขียวที่เราได้เรียนกันอยู่ณขณะนี้นะครับก็จะเรียกว่าอิซฮาดอิดกอม นะครับรูปทรงเนี่ยเป็นอิดกอมแต่เวลาอ่านอ่านชัดนูน นะอันนี้ชอนูนนะครับ ชอนูนนะครับให้เขาให้เข้าใจว่าชอนูนนะครับ นะชัดอักษรนูนใครอย่าไปอ่านเป็นอิดกอมมะอันกุนนะฮายาตัดดุน ยาไม่ได้อ่านว่าดุนยานะอ่าอันนี้ต้องระวังให้ดี อันนี้ต้องระวังให้ดีนะไม่ได้อ่านว่าดุยานะอิด อิดอันนี้อิซฮาดอิดกอมนะนะอ่านชัดนูนหรือนะการอ่านชัด นะอักษรนูนโดยที่อย่าไปอ่านกล้ำนะครับนะ บัลตุแล้วยาตัวนี้นะครับเป็นนะตอบีอียาวอยู่ที่สองฮารกัตในเรื่องของมัดเนี่ยนะครับนะอ้าว ทบทวนกันครับสามเที่ยว
بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا
อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับ ในเรื่องของตัจวีดนี้นะครับถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย จะทำให้การอ่านของเรานั้นอยู่ในกรอบนะของความถูกต้อง นะครับวันนี้การอ่านของเรานะได้ดำเนินกันมาถึงในอายะห์ที่สิบหกแล้วนะครับได้ดำเนินการมาถึงในอายะห์ที่สิบหกแล้ว เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ ในช่วงที่สองของเรานะครับจะพบกันในช่วงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับก็เป็นช่วงเปิดสายนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะส่วนในช่วงนี้นะครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับนะให้พี่น้องได้ไปเตรียมกันนะครับละหมาดนะฟัดดูซุบฮีกันก่อนนะครับช่วงนี้นะครับขอพักนะเบรกณตรงนี้นะครับแล้วก็นะเตรียมตัวที่จะละหมาดนะฟัดดูซุบฮีกันนะครับนะขอเชิญทีมงานครับผม ครับผม
الله أكبر. الله أكبر.